สวัสดีค่ะ เข้าสู่ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล นะครับ ตอนนี้ นาทำอะไรถ่ายคลิปบอก หรือไลฟ์สด วางตรงนี้ไม่กระเด็นบอก ครูคะ ตอนนี้เราจะทดสอบปืนอะไรคะ
วันนี้เราจะทดสอบการ ใช้ดอท ของปืนแทนศูนย์นะครับ
อืม
จะใช้ดอทตัวนี้แทนศูนย์แล้วก็ดูว่ามันเข้าไหมถ้ามันไม่เข้าเราก็จะมีการปรับดอทจนกว่ามันจะเข้า ประมาณนั้นวันนี้นะวันนี้ใช้ตัวนี้หรือว่าส่วนควบ ที่ต่อกับปืนพก นะวันนี้จะให้ ผู้ทดลองดูก่อนแล้วก็ให้นุนายิงตามว่ามันปรับศูนย์เรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกมันแตกต่างจากปืนพกอย่างเดียวนะอันนี้เป็นตัวศูนย์ควบนะ อันดับแรกก็เราจะติดแบตเตอรี่นะครับเข้ากับเนี่ย
นามาดู
แบตเตอรี่เข้ากับ ตัวนี้ปืนปลอดภัยนะครับเดี๋ยวคนจะตกใจปืนปลอดภัยนะครับเนี่ย
ปลอดภัยนะ โอเค
ไม่มีแมกกาซีนนะไม่มี
ใช่ยังไม่บรรจุลูก
ลั่นไกดูครับไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
ไม่มีการบรรจุศูนย์ไม่มีอะไรนะอันปลอดภัยนะครับ
ครับ
เบื้องต้นนะจะค้างสไลด์ไว้ก่อน ค้างสไลด์ไว้เรียบร้อยปืนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ แบตเตอรี่เข้าไปใน
นาเคยยิงอันนี้ไหม
ในดอท
เคยยิงรุ่นนี้ไหม
น้องไม่เคยค่ะก็จะเป็นครั้งแรกนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซารีน่าหนูนา นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ครูคิดยังไงคะเอาปืนรุ่นนี้มาให้หนูใช้เอาปืนกลมาให้หนูใช้
อ๋อมันก็จะได้คุ้นเคยไงครับ
อ๋อ
จะได้คุ้นเคย
เผื่อเราออกรบ
อะไรเงี้ย
ครูบอกว่าจะได้คุ้นเคยนะคะถึงได้เอาปืนกลมาลองให้หนูใช้
นักยิงปืนมันต้องใช้ได้หมด
ใช่ใช้ได้หลายแบบ
ครูอยากให้ฝึกอยากให้ลองหลายๆแบบนะคะ
อันนี้ก็เป็นสนามซ้อมยิงปืน เป้าไหนที่ยากที่สุดอะนาที่เคยยิงมา
ก็ระยะสุดสนามเนี่ยสุดสนาม25 เมตร
แผ่นนะแผ่นเพจเนาะที่หนูจริงยากแผ่นเพจอะยากสุดแต่ครูได้เกือบทุกเป้าเลย
แผ่นเพจยิงยาก
เหรอ
ค่ะ
แล้วนาตรงเป้าไหม
ไม่โดนเลย
ฮะไม่โดนเลย
หนึ่งไกลสองเป้าเล็กมาก
มาลองเช็คดูเนี่ยตอนนี้มีดอทขึ้นแล้ว
มา
ก็คือว่า
มา
ลองเอากล้องตั้งไว้ก่อนนะ
กล้องพี่นาถือ
น้องยังไม่ได้กดสี
ดูว่า ขณะนี้ เราเห็นดอทไหม ลองส่องดูก่อนแล้วก็ประทับดูลองไปที่นั่นเป้าตรงกลางสีดำเป้าที่สอง เห็นดอทไหม
เห็นค่ะครู
เห็นดอทชัดเจนนะตอนนี้เราใช้ดอทเราสามารถหลีตาได้เพื่อให้เห็นดอทเพราะว่ามัน เห็นไหมนะ เห็นดอทนะเดี๋ยวลองให้ลองลั่นไกดูนะ ปล่อยสไลด์ไป ลองลั่นไกดูก่อนไม่มีกระสุนนะ เข้าที่บ่า ถือสองมือ ก็ลองสับไกดูว่าดอทไม่ให้กระดอทขยับลงเลนตรงกลางไว้เหนี่ยวไกดู สัก3 นัด3 ครั้งดูก่อน โอเค เดี๋ยวทีนี้จะทดลองยิงดู อันนี้มันจะสูง
งานลองเอียงไหม
พอเรายิงโป้งมันจะตัดปุ๊บ โป้งตัดปุ๊บ
เอียงนะ
ครั้งแรกที่อย่างนี้
ต้องอยู่ข้างหลัง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ลองเอียงมานี่ มันจะเห็นท่าถือปืนสวย นั่นแหละประมาณเนี้ย เดี๋ยวเย็นนะ มันจะเห็นท่าถือปืนสวย นั่นแหละ มุมกล้องมันจะสวย
เดี๋ยวนะ
วิธีการซ้อมมันเรียกว่า แล้วเขาตั้งเวลา มันตั้งนาฬิกาจับเวลาไว้นะ เขาตั้ง 20 วิอย่างนี้ พอถึง 20 วิให้มันหนักเรา
ศูนย์ได้ แต่ว่า
เขายิงไปเนี่ยครับ ตึ้ง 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 ก็เขาทั้งหมด 10 นัด พอมันนัดสุดท้ายมัน ผมถึงเวลาก่อนนะ เราจะรู้ว่าเราจะได้เร่งเวลาใส่
มันต้องตั้งนาฬิกาโทรศัพท์ ที่ตั้ง 20 วิปุ๊บมันเสียงเตือนแสดงว่า
ใช้เสียงนะคะ
พร้อมครับ
ปิดเสียงโทรศัพท์หน่อย โอ้ย
ใส่ที่ครอบหู
โอ้ย โอ้ย
จะได้ไม่แดงนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
ใส่ที่ครอบหูให้ ปรับดอทมาก่อน ใช้เหรียญก่อน
เดี๋ยวก็จับเวลาแล้ว ซ้อมซะก่อน ซ้อมไปเรื่อยๆ ให้มัน แล้วก็ว่ากันดีกว่า พอใกล้ๆ จะวันจะไปค่อยมาจับเวลา เอาให้มัน
ปุ่มได้
จะลองปรับดอทก่อนนะครับ ห้านัดก่อน บรรจุกระสุนนะครับ เสร็จแล้วก็จะดึงคันรั้งนะครับ ดึงคันรั้งแบบนี้ บรรจุกระสุนเรียบร้อย ลองดูนะครับ ลองที่ดอท
เอาลูก
ขออนุญาตนะ เพื่อเปรียบเทียบก่อน ขออนุญาตเช็คเป้าหน่อยนะครับ
แป๊บนึงครับพี่
ครับ วางปืนก่อนนะครับแป๊บนึง
เดี๋ยวครับ
เขายิงแน่นเนาะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตเช็คเป้าก่อนค่ะ ทุกคนจะต้องหยุดยิง
ดอทยังไม่เข้านะครับ ดอทยังไม่เข้า ปรับใหม่ เชื่อไหมดอทนี้ก็เปลี่ยนนะเมื่อกี้
นี่ก็
ขออนุญาต
แป๊บนึงครับพี่ วางปืนก่อนครับ
มีคนอยู่สนามอยู่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ปืนไม่ได้มีกระสุนครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ต้องเซฟความ
เข้าใจครับ เข้าใจครับ ไม่ต้อง
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ใช่
ดอทยังไม่เข้านะ ต้องปรับดอทให้เข้าก่อน
ตอนที่มาครั้งก่อนมันมีแค่พวกเราไง มันก็เลยใช้สะดวก วันนี้วันหยุด คนก็เลยมาเยอะ อุปกรณ์เขาจะเยอะมาก มีการ
กระสุนกี่นัดวันนี้ที่จะยิง
โอเคนะครับ
พร้อมครับ
ฮะ
อ๋อ พร้อมครับครู
เป็นกระสุนซ้อมค่ะ นี่จะเป็นกระสุนซ้อม